สวัสดีค่ะ
มาร้อง
วันนี้เราจะมา
ไตรมาสสามหลังที่ทีเป็นเอส
ทำเล่นกับเพื่อนกันนะคะ
วิสเทค บริษัทค้าอาวุธ เอาผมเหรอไม่ว่าให้พวกคุณมาบ้างคุณออกแบบชุดเสริมพลังทีสี่สิบห้าตัวแรกนะครับแต่ว่าผมดูแลส่วนเปิดตัวเนี่ยถูกไหมช่องโหว่ในงานออกแบบไร้สาระมากแต่ว่า ผมใส่ทีสี่สิบห้าวันที่เราเกือบเสียรัฐอลาสก้าให้คอมมิวนิสต์ช่องโหว่ในงานออกแบบคุณฆ่าชีวิตชายหญิงเก่งๆไปมาก ผมไม่ถนัดเรื่องการดูแลผลิตภัณฑ์ผมคือในส่วนของฝ่ายบุคคลคุณรู้จักการตลาดมากกว่าแล้วก็
ทำไมข้าง่วงนอนแล้ววะ
ดูแลสภาพให้งานไหลลื่นจัดการตารางเวลาใช่ผมทำเกี่ยวกับสเกลแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าการทำสเกลคือการทำงานสลายการตลาดงานที่สามวิธีของคิดสุดยอดร้านจัดการคู่แข่งด้วย
อ่ะคือ อืม
ไม่ใช่การทำที่มากกว่าไม่ใช่การฉลาดกว่า
เราจะมาแต่ง เป็น เจสธีมสีทองกันนะคะ เจ๊คนนี้ชื่อเจ๊ดาวดินค่ะ เราจะมาขอพร พระกันนะคะ มาขอ พรค่ะ จะขออะไรจ๊ะ ขอให้ร่ำรวยค่ะ ขอให้ร่ำรวยค่ะ ขอบคุณค่ะผีนางรำ เก็บเงินไปได้เลย เก็บเงินไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวย ไหมคะ สวยที่สุดในโลก สวยที่สุดในนรก ว้าย สวยมากแม่ ขอบคุณ ค่ะ
เราจะต้องการ มองออกมา
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าเป็นเสียง
บ้านหลังที่หกเปิดโรงหนัง
เรื่อง นอกไว้ไม่ว่าจะ
ทุกคนจะไปดูกันไหม
สงคราม
ดูกด ดูกดหนึ่ง
เอา
ดูกดหนึ่งไม่ดูกดสองนะคะ
ไม่ได้ ผมก็รู้
อือฮึ
ว่า
เราจะไปดูโรงหนังกันนะคะ
แล้วก็ไปที่ไม่ได้อาจจะร้อนช่วง
ใครอยาก ใครอยากเล่นด้วย
ไม่ เอา
พิมพ์ พิมพ์ชื่อ เอ ไอ ดี เอ แปดสามเก้าสอง แล้วค่ะ แล้วเข้าตามมาได้เลยค่ะ
ใช่ ผมด้วย คิดว่ามาตรการกลยุทธ์ของเราที่อยากถูกเป็นฉลองกับชุดสายของศตวรรษสี่โลก
สวัสดีค่ะ เขาหายไปไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ มาดู
ว่าไม่รู้วิสโฆษณาบ้านไม่ถูกเรื่องของป้ายที่บอสุด
มาดูหนัง
ฉันของพวกความวิ่งบริบูรณ์ฉันบอกเลยนะพวกหัวรุนแรงกำลังจะเข้ามาในบริบูรณ์เหมือนกับโรคร้ายยังไงอย่างนั้น ไม่ได้ตัวปัญหาโดยด้วยชาลีไว้หายแข็ง
เราจะมาดูหนังกันนะคะ
ของผู้สมุนสุดสับนั่นคือเรา เป็นน้อยพูดยากแล้วผู้สายของเราว่าผมสนใจ
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
จะได้แต่มันคนแทน
ทุกคนต่อไปเราจะไปบ้านหลังที่สิบเอ็ดปาร์ตี้สีฟ้า
ไม่ไม่เชื่ออะไร ว่าตอนนี้ฉันเดินเข้าบ้านตัวเอง ตัวเองสวัสดีครับอยากจะนั่งไหมครับ
แต่เราแต่งสีทองแล้วไปได้ไหมเนี่ย
ไม่โคตรห่วยแตกเลย
โอ้ย เราอย่าเราไปแต่งตัวสักครู่นะคะ
ใช่แต่แล้วรถไฟก็ซื้อส่งโล ฟังฉันอย่างบริบูรณ์มาตั้งแต่ความรัก
เดี๋ยวมานะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านปาร์ตี้แล้ว เราก็แต่งชุดเต็มยศเลยนะคะ
แล้วว่าไงล่ะ
เราจะมาเล่นกันเลยนะคะ
ทุกคน มาเพื่อจะ
เออ
นี่เป็นคุยกับเสียงเพลงเพื่อจะมีข่าวร้ายต้องแจ้ง
เออ เฮ้ยมาทำไม อะไรหรอ
อยากไป แบบนี้ไหม รอรอนะต้องแจ้งฟิวชั่นมาก่อนไม่มีไม่มีแต่แค่เริ่มตอนที่เติม
อ้า ว
มันทำลายธุรกิจถูกกฎหมายไหม
เราจะเอ๊ะ
แถวนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะ
ขอโทษอภัยนะคะ ขอลาก่อน
ตึกกัมเฟอร์
เพราะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ล็อกบ้าน <laughs> ขอโทษนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.